พี่เขาเนี่ยคือติดตามผลงาน Racespec มาพักใหญ่ คุยไปคุยมาครับผม จิ้มนู่นจิ้มนี่ครับ จบ 1 ล้านบาท 1 ล้านบาทฟังไม่ผิด 1 ล้านบาทในการตกแต่ง Accord G10 ครับเพื่อนๆ พี่เขามีโปรเจกต์ว่าคืออยากแต่งในสไตล์ที่แบบรถยุโรปนิดหนึ่ง เพราะว่าอยากได้ล้อที่เป็นสไตล์แบบล้อ forged อะไรเงี้ย แต่ชอบเบรกค่าย Endless อยากได้โช้คดีๆ สักชุดหนึ่งเป็นตัวจบอะไรเงี้ยก็แนะนำ ISR Best I เลยครับเพื่อนๆ จบแน่นอนครับ นี่ครับ โอ้โห ไม่กระแทกด้วยนะโช้ค ISR เนี่ยมันกระด้างมันแข็งเคยมา Racespec หรือยังคุณต้องลองดูนะฮะ เรื่องการ setting โช้คก็สำคัญ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็เคยติดตั้งโช้คมาจากที่อื่น ทนใช้โช้คอยู่เป็นปี เลี้ยวเข้ามาที่ Racespec นะครับแล้วหลาย ๆ ท่านก็เพิ่งรู้ว่าเมื่อ setting ถูกต้องแล้วโช้ค ISR จะขับดีจริง ๆ โอ้โห เมื่อจูนแล้วเนี่ย เหมือนเขาลากรอบให้เราขึ้นนะฮะ รถจะขับสนุกขึ้นทันทีเลย นี่แหละเสน่ห์ของเครื่อง 1.5 เทอร์โบของ Honda นะ สามารถไปต่อได้นะครับ ขับสนุกขึ้น จริงๆ เรารถลูกค้าเนี่ยมีติดเครื่องเสียง แล้วก็มี damp รถมาก่อนแล้วด้วยนะฮะ เบสเซ็ตคันนี้นะ แต่งรถที่ Racespec แล้วก่อนหน้านี้ติดเครื่องเสียงมาก็น่าจะใช้ โอ้โห งบล้านกลางๆแล้วอ่ะเพื่อนๆ โคตรโหด เพื่อนๆว่ารถที่ข้าม generation ไปแล้ว หรือตก gen ไปแล้วเนี่ย ถ้าเขาจะแต่งเนี่ย เขาจะใช้งบแต่งในการแต่งรถของเขาเนี่ยประมาณเท่าไหร่ 100,000 200,000 300,000 400,000 500,000 เยอะมากๆแล้วนะ โดยเฉพาะรถในกลุ่ม D segment ที่เป็นอย่าง Accord G10 เนี่ยมือ 2 ทุกวันนี้ก็น่าจะไม่ข้ามล้านนะ แต่คันนี้ครับเพื่อนๆลูกค้าเลี้ยวเข้ามาที่ Racespec แบบไม่ได้นัดด้วยนะ พี่เขาเนี่ยคือติดตามผลงาน Racespec มาพักใหญ่ถือโอกาสครับขับแวะเข้ามานะครับคุยเล่นๆครับ คุยไปคุยมาครับผมจิ้มนู่นจิ้มนี่ครับ จบ 1 ล้านบาท 1 ล้านบาท โอ้โห ฟังไม่ผิด 1 ล้านบาทในการตกแต่ง Accord G10 ครับเพื่อนๆ ซึ่งลูกค้าน่ารักมากๆครับ พี่เขามีโปรเจกต์ว่าคืออยากแต่งในสไตล์ที่แบบรถยุโรปนิดหนึ่ง เพราะว่าอยากได้ล้อที่เป็นสไตล์แบบล้อ forged อะไรเงี้ย แต่ชอบเบรกค่าย Endless นะค่ายญี่ปุ่นออกมาจะลงตัวไหมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ส่วนในเรื่องโปรเจกต์ของด้านความแรงพี่บอกว่าเฮ้ยรถเดิมๆเนี่ยมัน 190 ม้า อยากจะให้แรงขับสนุกขึ้นนิดนึง แต่ว่าไม่ทำร้ายเครื่องยนต์ ทีมงาน Racespec เราก็รับโปรเจกต์มาทำการจูนเพิ่มให้กับรถคันนี้นะฮะเพิ่มแรงม้าที่เครื่องเนี่ยไว้ประมาณสัก 100 กลางๆที่ล้อเนี่ยประมาณสัก 220 กว่าๆแค่นี้ก็น่าจะขับสนุกแล้วแหละ ซึ่งสำหรับโปรเจกต์การตกแต่ง Accord G10 1 ล้านบาทมีอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันครับแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม แม้จะเป็นรถที่ตก generation ไปแล้ว แต่เพื่อนๆก็ดูไว้เถอะว่า ไม่ว่าคุณจะใช้รถรุ่นไหนอยู่ คุณอยากจะใช้งบแต่งประมาณเท่าไหร่ รถของเราเงินของเราแนวทางการตกแต่งเนี่ยศึกษาไว้ ไม่ว่าจะงบมากงบน้อย Racespec พร้อมดูแลคุณครับผมอ่ะไม่เสียเวลามาดูพร้อมกัน โอ้โห เอาคันนี้ขอพามาดูที่ไฮไลท์ก่อนเลยกับล้อแม็กครับนี่สำหรับคันนี้เลือกใช้ล้อแม็กค่ายอันดับหนึ่งที่คนเล่นรถเนี่ยน่าจะไว้วางใจกัน โดยเฉพาะคนไทย คือเมื่อพูดชื่อขึ้นมาก็น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับ นั่นคือ BBS รุ่นท็อปที่สุดรุ่นหนึ่งของเขา นั่นก็คือ BBS Duralumin นะ BBS RID นั่นเองกับวิธีการผลิตแบบ forged ซึ่งเป็นไม่ใช่ forged ทั่วไป แต่เป็นลักษณะการผลิตแบบ die forged ที่ใช้อลูมิเนียมดูราลูมิน ซึ่งเป็นอลูมิเนียมที่เกรดเบามากๆ ซึ่งล้อขนาด 20 นิ้ว เขาสามารถทำก้านได้บางแบบนี้ เฉียบคมแบบนี้ และน้ำหนักเพียง 7 โลกว่าๆเท่านั้น ซึ่งแน่นอนครับก็ต้องแลกด้วยค่าตัวที่ค่อนข้างเอาเรื่องอยู่นะครับ กับล้อขนาด 20 นิ้วตอนนี้ที่ทำคลิปอยู่มูลค่าก็ 300,000 กลางๆ ยังไม่รวมยางนะครับผม ซึ่งล้อตัวนี้เป็นขนาด 20 นิ้วสีเป็นสีพิเศษ Diamond Gold ด้วย ล้อเขาจะมีความ hyper แต่อมทองนิดๆแต่ก็ไม่ได้ทองขนาดแบบโอ้โหตะโกนไปเลยครับ มันเป็นสีที่ BBS เขาทำออกมาได้สวยจริงๆนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆที่คิดว่างบประมาณไม่ใช่ปัญหาอยากได้ล้อที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งของ BBS ก็ดูเลยครับ BBS Duralumin ครับ ซึ่งช่วงนี้เราก็จำหน่ายติดตั้งนะฮะ BBS Duralumin ในรถหลากหลายรุ่นด้วยกันครับ กระแสตอบรับถือว่าดีมากๆครับในช่วงนี้สำหรับ BBS รุ่นนี้นะฮะ ซึ่งต่อไปนะครับยางรถยนต์ครับลูกค้าก็ขอเลือกแน่นอนครับ เมื่อล้อเป็น BBS ยางก็ต้องเป็น High Performance ด้วยนะก็เป็นยางมิชลินแล้วกันนะครับ เป็นมิชลินรุ่น Pilot Sport 4S ก็เป็นยาง Sport Premium ท็อปสุดรุ่นหนึ่งของมิชลินนะครับ ขนาด 245 35 20 และหลัง 275 30 20 สรรพคุณไม่ต้องบรรยายอะไรมากครับ รถยุโรป High Performance ก็นิยมใช้กันการเกาะถนนรีดน้ำเรียกได้ว่ามันไม่ต้องสาธยายกันเยอะมันคือสุดยอดยางสปอร์ตของคนพศนี้มูลค่ายางก็อีกเฉียด 60,000 บาทนะครับ แค่ล้อยางก็ 400,000 กว่าๆแล้วก็เพื่อนๆซึ่งในส่วนต่อไปดูครับในซุ้มล้อครับนี่เลย เบรกครับผม Endless S6 เป็นคลิปเปอร์สีน้ำเงิน anodize ที่เราคุ้นเคยกัน ด้านหลังก็จะเป็น S4 พร้อมกับชุดเบรกมือไฟฟ้า เบรก full set เนี่ยก็จะใช้งบเกือบเกือบ 400,000 บาท พร้อมชุดตรงนี้ครับ เห็นไหมฮะ แค่ล้อยางเบรกก็ทะลุ800,000แล้วเพื่อนๆ ก็ต้องบอกงี้ว่าเบรกตัวนี้นะครับ ก็ใครที่ศึกษาเรื่องระบบเบรกอยู่นะฮะเบรกค่าย Endless ก็เป็นเบรกมหานิยมยอดนิยม โดยเฉพาะสาย H นะครับซื้อง่ายขายคล่องติดตั้งลงไปแล้วได้ความเป็นสุดยอดของเรื่องระบบเบรกค่ายญี่ปุ่น ซึ่งเบรก Endless S6 character การเบรกของเขาก็จะจิกจิกหนึบหนึบซึ่งตอนแรกลูกค้าก็ดูเป็นรุ่นที่เป็น monoblock ไว้ด้วยนะครับแต่ว่ารุ่นนั้นเนี่ยของไม่มีลูกค้าก็เลยขอจัดเป็นรุ่นนี้แล้วกัน ไม่งั้นโอ้โหอาจจะทะลักทะลวงกว่านี้ครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจเบรก Endless ก็ปรึกษาสอบถามที่ Racespec ได้ ช่วงนี้เราก็มีติดตั้งลงไปในรถหลาย ๆ รุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น Endless ตระกูล S6 S4 หรือจะเป็น M6 รุ่นใหม่นะครับ ก็เริ่มมีติดตั้งลงไปในรถแล้ว หรือจะเป็น Monoblock หรือจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Mono Racing TA นะสำหรับใครที่แบบไม่ชอบปั๊มเทาเข้มอย่าง Monoblock Mono Racing TA ก็ถือว่าเป็น choice ที่ น่าจับจองเหลือเกินแต่ว่าช่วงนี้ขอพักก่อนแล้วกัน คือพูดไปก็ตื่นเต้นไปนะเพราะรถคันนี้แบบไม่น่าเชื่อว่าแบบโหลูกค้าจะใจกล้ามากๆครับในการเอารถราคาเนี่ยร่วงลงไปแล้ว มาแต่งในงบประมาณที่เกินราคารถแล้วว่าเราเป็นเจ้าของร้านเองเจ้าของสำนักเองเราก็ยังบอกโหดูว่าพี่เขาสุดยอดยกนิ้วให้อีกครั้งหนึ่งอ่ะว่ากันที่ระบบช่วงล่างนะครับคันนี้ติดตั้งเป็นโช้ค RSR Best I ก็เป็นโช้คอันดับหนึ่งจากญี่ปุ่น โช้คของเขาจะเป็นระบบ monotube material ของเขาก็ถือว่าเป็นเกรดระดับพรีเมียม แบรนด์นี้นะครับเขาออกแบบสำหรับใครที่ชื่นชอบ performance การขับขี่ เป็นโช้ค monotube ที่ออกแบบมาได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกรดวัสดุ ไม่ว่าจะเป็นงานประกอบเนี่ยนะฮะทุกชุดนะครับเขาจะใช้คนประกอบนะครับมันก็จะได้เรื่องความปราณีตไม่แปลกใจเลยครับว่า RSR เนี่ยได้รับการยอมรับในตลาดคนแต่งรถบ้านเราเนี่ยสูงขึ้นทุกปีนะครับเพราะว่าเขาอาจจะทำตลาดในไทยเนี่ยมาไม่นานนะครับปีนี้ก็น่าจะเข้าปีที่ 7 ปีที่ 8 เท่านั้น แต่ในช่วงหลังๆเนี่ยคือจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อพูดถึงโช้ค RSR ทุกคนก็ให้การยอมรับอยู่แล้วว่าโช้คเขาเป็น number one in Japan จริงๆครับผมปรับนุ่มแข็ง 36 ระดับ fine tune เข้ากับผู้ใช้รถ feeling การขับขี่เนี่ยค่อนข้างที่จะครอบคลุมทุกการใช้งานนุ่มหนึบ firm กระชับ ความเร็วต่ำก็ไม่กระด้าง เก็บรอยต่อถนนดีมาก ความเร็วสูงก็หนึบยึดเกาะถนนได้ดี ถ้าได้รับการ setting ที่ถูกต้องนะครับผม อันนี้สำคัญมาก ๆ เลย สนนราคาของโช้คก็ใช้งบประมาณสัก 60,000 บาทนะครับ ยังไม่จบครับเพื่อนๆอ่ะไล่ราคาของแต่งไปกัน น่าจะเกิน 85 แล้วเนาะอ้าวต่อกันที่ชุด body part รอบคันครับผม body part รอบคันคันนี้ก็ติดตั้งเป็นค่าย nk garage ชิ้นงานเขาค่อนข้างที่จะน้อยแต่มากเห็นหน้าบันไดข้างก็จะเป็นทรงที่รับกับตัวรถเลย ให้ความเต็ม body ของรถขึ้นไป แต่ไม่ได้ดูแบบเทอะทะจนเกินไป full set ก็จะใช้งบประมาณเนี่ย30,000 กว่าๆโอเคเป็นไง เกิน 900,000 แล้วนะ อ่ะไปต่อครับผมกับชุดท่อไอเสีย full set ครับผมจากค่าย jtc titanium นะครับเดินทั้งเส้นเนี่ยก็ใช้งบประมาณอีกเกือบเกือบ 30,000 บาท ยังไม่พอครับผมคันนี้มีการเปลี่ยนท่ออินเตอร์ใหม่กรองใหม่ชุดอินเตอร์คูลเลอร์ใหม่ทั้งหมดมีdownpipe full set เลยนะครับใช้งบประมาณอีกครึ่งแสนเกือบล้านแล้วนะ แล้วก็คันนี้มีการจูนเพิ่มเติม แรงม้าคันนี้เนี่ยจูนไปที่ 250 กว่าๆที่เครื่องที่ล้อเนี่ย 220 กว่าๆจริง ๆ แล้วสามารถจูนได้มากกว่านี้นะครับที่ล้อเนี่ยสามารถจูนได้ถึงประมาณสัก 250 แรงม้าได้เลย แต่ว่าลูกค้าบอกว่าอยากให้รถคันนี้เนี่ยขับสนุกมากขึ้น อาจจะไม่จำเป็นต้องแรงเค้นเครื่องยนต์อะไรมากมาย แต่ขอให้แรงอยู่ในระยะปลอดภัยพี่ดรีมก็ส่งงานที่ล้อเนี่ย 220 กว่าแรงม้าครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองทดสอบการขับขี่กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปคุยกันในรถครับเพื่อนๆ สำหรับ Accord G10 คันนี้นะครับเพื่อนๆนอกเหนือจาก มาตกแต่งที่เราแบบใช้งบระดับแบบ1ล้านแล้วเนี่ยจริงๆเรารถลูกค้าเนี่ยมีติดเครื่องเสียง แล้วก็มีdamp รถมาก่อนแล้วด้วยนะฮะซึ่งมูลค่าเครื่องเสียงของพี่เขาก็อีกหลายแสนบาทเบสเซ็ตคันนี้นะ แต่งรถที่Racespec แล้วก่อนหน้านี้ติดเครื่องเสียงมาก็น่าจะใช้โอ้โห งบล้านกลางๆแล้วอ่ะเพื่อนๆ โคตรโหด เดี๋ยวเรามาทดสอบไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างโช้ค RSR ที่ติดตั้งลงไปนะครับ แล้วก็การจูนรถนะครับว่าตอนนี้เมื่อแรงม้าอยู่ในระดับ 220 กว่าแรงม้า แล้วความรู้สึกในการขับขี่เป็นไงบ้าง แล้วก็ระบบเบรกที่ตั้งลงไปเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาว่ากันทีละส่วนเลยฮะมาว่าที่ล้อและช่วงล่างก่อนแล้วกันนะครับ ล้อที่น้ำหนักเบาครับก็จะทำให้รถของเราเนี่ยมี handling ที่ดีขึ้น ส่วนช่วงล่างนะคันนี้ติดตั้งโช้ค RSR Base I นะครับ ก็ต้องบอกว่า RSR Base I นะของ G10 ก็จะมีการปรับค่า K สปริงตัวปรับปรุงใหม่ในล็อตหลังๆ ก็ต้องบอกว่ามันขับ perfect มาก ๆ ในความเร็วต่ำมันนุ่มครับ ความเร็วสูงเนี่ย ซึ่งมันเป็นจุดเด่นของ RSR อยู่แล้ว เป็นโช้ค monotube ที่ setting มาสำหรับการใช้ high speed อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในความเร็วต่ำใช้งานในช่วงวันนะครับ คนที่กลัวกระด้าง หรือจะบอกว่าโช้ค RSR เนี่ยมันกระด้าง มันแข็งเคยมา Racespec หรือยังคุณต้องลองดูนะฮะ เรื่องการ setting โช้คก็สำคัญ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็เคยติดตั้งโช้คมาจากที่อื่น มาดูพี่ดรีมรีวิวแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นเป็นเหมือนที่คุณดรีมบอกเลย แล้วก็เลี้ยวเข้ามาคนใช้โช้คอยู่เป็นปีเลี้ยวเข้ามาที่เรซสเป็คนะครับแล้วหลาย ๆ ท่านก็เข้าใจแล้วว่าโอ้โหเพิ่งรู้ว่าเมื่อ setting ถูกต้องแล้วโช้ค RSR จะขับดีจริง ๆ บอกเลยว่าเพื่อน ๆ ที่ใช้ Accord G10 อยู่นะ ถึงแม้รถเรานะฮะจะตก generation ไปแล้ว แต่ยังเป็นรถที่ใช้ดีอยู่นะฮะเอามาแต่งได้นะครับ ไม่อยากเปลี่ยนรถไม่อยากจะโอ้ขาดทุนกับรถใหม่และรถ Accord G10 ยังขับดีอยู่เลยแต่อยากแต่งเพิ่มอยากได้โช้คดีๆเปลี่ยนล้อมาแล้วยังไม่ได้โหลดหรือใส่โช้คตัวอื่นอยู่แล้วคิดว่าเฮ้ยแหมอยากได้โช้คดีๆสักชุดหนึ่งเป็นตัวจบอะไรเงี้ยก็แนะนำ RSR Best I เลยครับเพื่อนๆจบแน่นอนครับ นี่ครับโอ้โห ไม่กระแทกด้วยนะเฟี้ยวมาก โอ้โห เมื่อจูนแล้วเนี่ยเหมือนเขาลากรอบให้เราขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นคือเราจะรู้สึกได้ว่ารถจะขับสนุกขึ้นทันทีเลยนะเพื่อนๆนี่แหละเสน่ห์ของเครื่อง 1.5 เทอร์โบของ Honda นะสามารถไปต่อได้นะครับขับสนุกขึ้นแล้วเมื่อใส่แบบเนี่ย blow off valve เนี่ยเวลาเรายกคันเร่งก็จะให้ feeling ที่แบบแหมเสียงมันเร้าใจอะชุดกรองเปลือยกับ blow off valve ก็จะทำให้เรามีอารมณ์ร่วมในการขับขี่ นะฮะมากขึ้นนะฮะ โอ้ RSR ช่วงล่างดีจริง เก็บรอยต่อถนนดีมาก ดูเบรกนะดูเบรกชึบโอ้โห เบรกมันไม่ได้หัวทิ่มนะใครบอก Endless S6 เบรกแล้วจิกหัวทิ่มไม่นะอยู่ใน Accord เนี่ย smooth มากปกติแล้ว character ของเบรก Endless S6 เนี่ยถ้าอยู่ใน Civic เนี่ยรถเขาจะเบากว่านี้เนาะเพราะนั้นเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ Endless S6 เนี่ยมันจะ จิกแต่พออยู่ใน Accord เนี่ย body รถที่ใหญ่กว่ายาวกว่านะครับพี่ดรีมว่ามันเบรกนุ่มเท้านะไอเรื่องเบรกอยู่นะ Endless เนี่ยเบรกอยู่อยู่แล้วจิก นะฮะหนึบจิกจัดเลยสำหรับ S6 เนี่ยแต่สิ่งที่ได้มารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้หัวทิ่มอ่ะ ก็ต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็พามาดูรถอีกหนึ่งรุ่นที่แบบเป็นรถสร้างชื่อของเราอ่ะ นะเราแต่งน่าจะไปเป็นหลักพันคันอ่ะสำหรับ Accord G10 อ่ะใครที่ใช้ Accord G10 อยู่แล้วอยากจะมาตกแต่งนะไม่ต้องใช้งบขนาดนี้ก็ได้นะงบหลักหมื่นเราก็มีของให้เพื่อนๆได้จบแล้วก็ใช้งานได้งบมากงบน้อยเลี้ยวมาเราพร้อมดูแลอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แน่นอนครับก็ถึงเวลาสมควรครับก็ ทดสอบรถเสร็จเรียบร้อยก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งลูกค้าก็จะมาทำการรับรถกันนี่แหละยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ประมาณเท่านี้นะครับคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ในหลายๆรูปแบบแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการรีวิวสินค้าการแนะนำการรีวิวรถติดตามช่องนี้ไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับคนรักรถทุกท่านครับฝากไปด้วยครับเหมือนเดิมที่แต่งรถคิดถึง Racespec สวัสดีครับ